สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมถือว่าพี่น้องมาใส่บ่วง แต่ว่าหม่องนี้ผมห่างมาได้แล้วล่ะประมาณสี่ห้าหลังนะครับนี่ หนู หนูหลายพี่น้อง หนูหลายครับ มื้อนี้ผมเอาบ่วงมาประมาณ สี่สิบหลังครับมื้อนี้หลายอยู่ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องห่างเด้อครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งขวยมันเด้อหลายหลาย เบิ่งนะครับผมจะให้เบิ่งว่ามันขวยไหมเลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเด้อ นี่ครับหม่องผมห่าง แม่นเหมือนเลยพี่น้องขวยมันเด้อครับเนี่ย นี่ครับ จะขวยมัน พี่ครับ อากลากเลยครับนี่ขวยมีแต่ขวยใหม่ๆเลย นี่ครับ แม่นเหมือนเลยครับเทิงแม่นมันเป็นปลาหยาไหมครับ ห้างใหม่ๆพี่น้องเป็นแป้นเลยพี่ แม่นเหมือนครับพี่เงามาหอดพี่เลยขวย พี่ครับขวยมัน นี่ครับขวย คุณครับผมสิห่างไป ห่างห่างห่างไปคุณครับคุณทางคุณ มันเกี่ยวเขาออกแล้วครับ มองห่างหลายครับบัดนี้มีแต่มองใหม่ๆงามๆเดี๋ยวต้อง รุ่นกันมือแรงครับเดี๋ยว ผมขอห่างก่อนเด้อพี่น้อง มันสิคำก่อน บัน มือแรงผม สิพาพี่น้องไม่ยาม พี่น้องรอติดตามมือแรงนะครับเด้อ เดี๋ยวตอนนี้ผมห่างก่อน ไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องโอ้ยหลังจาก ย่างห่าง จนเบิดแล้วครับพี่น้องจนเบิดแล้วพูนห่างมาทางหลังครับย่างอ้อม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 มาทางพี่ทางพี่ไปพุ่น บ้านนี้ กะค่ำพอดีครับเมื่อยก็เลยมาเศร้าจอดรถเศร้านั่งเศร้าอยู่เทิงรถครับนี่เมื่อยโอ้ย มื้อแรงสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยสิหมานบ่พุ่นผมใส่ไว้ทางพูนพุ่นครับข้างหลังใส่ไว้ทางพุ่นย่างใส่มาใส่มาใส่มามามาทางพี่ครับพี่ พี่ ไปพี่ ออกมาทางพี่ครับทางหลัง ตะเวนก็ค่ำแล้วครับค่ำค่อยแล้วตะเวนก็เริ่มสิตกดินแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นน้ำบ่พุ่น น้ำยังมันไหล เพิ่นเกี่ยวเข่าไปเมื่อวานนี่ครับผมเห็นกันแท้มันเป็นตาใสดีครับพี่มันหกหกนะพี่น้องเห็นวัน เดี๋ยวผมจะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อคันแท้มันหก นะครับ คันแท้นี่แหละครับแล้วก็พูนผมใส่ อ้อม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  แต่ว่าฟังพี่เพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวครับ แต่ว่าสองงานใหญ่ๆนี่ยาวๆฮอดพุ่นเพิ่นเกี่ยวแล้วครับ ผมก็ว่าผมใส่อยู่แถวนี้ล่ะ เหมือนแรงไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยถ้าติดตามเด้อ ว่าสิหมานบ่หมานถ้าเบิ่งกัน แต่ว่าฟังทางพี่เพิ่นหนึ่งบ่ทันเกี่ยวครับพี่เขายังเต็มนาอยู่พุ่นแก่แล้วล่ะครับ เสียงรถเกี่ยวบึ้มบึ้มอยู่ทางพุ่นครับพุ่นทางพุ่นคันหนึ่ง ทางพี่คันหนึ่งครับ สองคัน อีกบ่จักมือนะพี่น้อง ผมคิดว่าคงสิแล้วเบิดละแถวนี้ มานอนหน้าได้เลยครับมานอนห่างหนูใส่หนูเลยบัดนี้ ผมจะพาพี่น้องห่างหนูมันเฮ็ดกินอยู่หน้าเอาบรรยากาศครับ พาพี่น้องติดตามมึงเด้อครับเด้อ บรรยากาศดีๆบ้านเฮา นี่ครับ เอาไว้ทำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตะเวนลงดินละผมก็ว่าสิเมื่อบ้านแล้วล่ะไปเตรียมไฟเตรียมหยังไว้ มื้อนี้ก็สิมายามบ่วงคือสิได้มาผู้เดียวเนี่ยครับ ห่างผู้เดียวมาผู้เดียวเนี่ยนะพี่น้อง มองหันมันติดถนนนี่พี่น้องขี่มาง่ายๆ เขาว่านั่นเกี่ยวฟังนี่ ฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่เกี่ยวแล้วครับจะฝากไปทางผีว่าท่านเกี่ยว เอาสั้นละพี่น้องมาแรงเจอกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ยหลังจาก เมื่อคืนบ่ได้ไปเลยครับ โทษหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ตัวเด้อ มัน อยากนอนไหมครับพี่น้องมันเป็นลาลาอะไรในเมื่อยไหนดอกผมก็เลย บ่ได้ไป นี่เลยตื่นเช้ามากก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปยามบ่วงมาที่ นี่แหละครับ ตะเวนกำลังสิออกพี่น้อง เข้าไปยามบ่วงกันครับ ครับพี่น้อง ยามบ่วง โอ้ยนี่ก็บ่ติงพี่น้องเสาเจดีย์หมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ไม่รู้
นี่ก็คือบ่ติง ไปพี่น้องยามไปเรื่อยมองเมื่อวานนี่แหละครับนี่ มองที่ผมมาใส่เห็นมาไหมแดงๆไปหอดปุ่นครับ กับอยู่ปุ่นอีก อากาศเย็นดีพี่น้องแดดเริ่มออกแล้วหมานบ่เนาะหมานบ่เนาะ อืม พี่น้อง หญ้าคือเป็นขาดขาด ฮะ อหย่างติงเอ้าพี่น้องได้การแล้ว เอามีโตพี่น้องมีโต เอาเลยครับพี่น้อง ห่างมากก็ต้องมีได้หรอมั้งนะครับเนาะหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว อีโตครับ โอ้ย คือโตน้อยนะพี่น้อง ลูกมันตัวนี้ ลูกมันพี่น้องเอ้ย โอ้ยลูกมันพี่น้อง เอาไอ้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะรอพิจารณาว่าเฮาสิปล่อยมันบ่แต่ผมคิดว่าผมสิปล่อยล่ะครับนี่มันน้อยโพด นะครับ ไปเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้อง คือบ่ ไปครับ ครับพี่น้อง ว่าหันก็ได้อยู่ครับนี่นี่แหละตัวหนึ่งหนูน้อยมันเป็นลูกมันครับบัดนี้ ผมคิดว่ามันน้อยโพด ผมก็เลยปล่อยปล่อยแล้วล่ะครับปล่อยไปละ ปล่อยให้มันเข้าไปหม่องเก่ามันนะครับ ก็ถือว่ามีอยู่ผลงานหนูน้อยตัวหนึ่งแต่ห่างผมก็ว่าเอาผมก็ปล่อยมันแล้วครับ แต่ติดตาม ผมอีกนะเด้อครับว่าผมสิพาไปใส่ มันหน้ามันยังหลายแล้วเขาเกี่ยวเขาว่าท่านเหมือดครับมันเป็น ยากยากใส่ยากยาก หนูมันก็จักมันคล้องมันบ่ท่านชัดเจนวันไหนครับ ฝากพี่น้องติดตามมึงนะเด้อครับว่าผมดิ ได้ไม้สวยๆหม่องใดเหมาะๆบ่เอาแบบจังๆบ่ครับ มื้อนี้ก็ ขอจบแค่ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่เหลือตนนะเด้อ
ขอตัวลาขอตัวลาด้วย
ครับขอตัวลาไว้ มาสองคนครับ กับลูกชายหน่อยเพิ่นอยากมานำ เนี่ยเพิ่นยืนถ่ายอยู่กันแท้ผุดแล้วครับ จบคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมนำแน่เด้อครับเดือตนเนี่ย สวัสดีครับ